อะไรต้องชาร์จแบตอีกแล้วเหรอ
โทรศัพท์เขาไม่ค่อยดีไง
ไม่จับไปวางนี่เกิดว่าเคสมันเลื่อนมาไงเคสมันลุกไปนู่นเลย
โอ้
อ่า นี่มันสองห้าสิบแบบ
ห้าสิบกับสองแพ็ค มาจ้าวันนี้มาเร็วผิดปกติ <laughs> มาเร็วกว่าปกติพี่เพราะว่ามีหลายงานเลยที่จะต้องรีวิวนะคะ รุ่นนี้เป็นเสื้อเชิ้ต ชายโอเวอร์ oversize นะคะพี่ มาแล้วใครถามหา ใครถามหากันนะคะของมาแล้ว ป้ายจรวดป้ายนี้เราขายหลายงานนะคะอุ้ยสะอาดสะอาดลูกค้า ว้าวใครชอบขายงาน oversize เชิ้ตชายนะคะเชิ้ตชาย งานดีพี่มาใหม่นะคะอันนี้คืองานมาใหม่นะเฮ้ยงานดีสะอาดค่ะพี่ มีแขนสั้นแล้วก็มีแขนยาวเนาะใช่ไหมอ่าแขนสั้นแขนยาวปนกันนะคะเป็นเสื้อเชิ้ต oversize ราคา สามพันห้าร้อย บาทนะคะพี่อุ้ยงานสะอาดพี่ สวยสวย อยากได้พี่โชคชัยอยากได้รับรีวิวมาเร็วๆพิมพ์รับรีวิวมาเลย มาน้อยกี่ลูกเองอะสี่ลูกสามสามเหรอ สามลูก <laughs> พี่เอ้ยมันมีมันมีตรง
ฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นรวมกันหมดยัง
สอง รวมกันสาม
รวมแล้ว มีแค่สามลูก มาแค่สามลูกพี่พี่โชคชัยเอาไหม หายากโปโลตัวเนี้ยเลย รับโปโลรับเออ หายากมากพี่ <laughs> ได้มาแค่นี้แหละสามลูกใครจะเอา เสื้อเชิ้ต oversize นะคะ สะอาดงานสะอาดพี่ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียให้ก็ราวๆสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมนะคะถ้าเกิดดูจาก เนี่ยเนี่ยพี่เวลาดูงานอ่ะถ้าเนื้อผ้ามันสะอาดนะ ก็โอเคแล้วใช้ได้แล้วเอาไปรีดนิดนึงนะคะเสื้อเชิ้ต oversize นะ เอารับสองลูกอุ้ย <laughs> ได้เลยพี่วัดเดี๋ยวหนูจัดให้เลยเห็นไหมหนูบอกแล้วว่าของมันหายากแล้วหนูก็หาของไม่ได้เลยแล้วสะอาดด้วยเนี่ยพี่ มันงานค่อนข้างสะอาดไงประประเด็นน่ะสวยเลย หมดแล้วมั้ง <laughs> พี่โชคชัยเอารีวิวใช่ไหมพี่โชคชัยเอาไหมนี่ ถ้าเอาพิมพ์รับมาให้หนูหนูด้วยนะเพราะว่าหมดแล้วนั้นเนี่ย ไอ ไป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 ดูมาเลย สองใช่สามใช่ไหมสรุปมีแค่นี้นะ
มีแค่นี้
<laughs>
ใช่ไหม อันนี้ไปเอามาสองลูก เสื้อโอ้ใช่
เอามาให้หน่อย เท่าไหร่ราคา สามพันห้าร้อย บาทค่ะพี่น่าจะหมดแล้วเนี่ย
ဒီနား မှာဘာလို့ မှာလည်းရှိတယ်မလို့တော့ဒီမှာ
<laughs> หามาหน่อยมีกี่ลูกแต่ว่าเห็นน่ะ เห็นอยู่ตรงประตูลูกหนึ่งนี่คือลูกนี้ใช่ไหมที่เอามาใช่ปะแล้วมันมาใหม่อีก สอง สามพันห้านะคะพี่นะ สามพันห้านะคะ เสื้อเชิ้ต oversize งานค่อนข้างสะอาดค่ะพี่แขนสั้นกับยาวปนกันนะ พี่วัดเอาสอง รอบเนี้ยได้มาแค่สามลูกนะพี่ หนูจะรีวิวเก็บคลิปไว้เผื่อรอบหน้าของมานะคะ จะได้มีของขายใครที่ขายงาน oversize jumpsuit เหรอคะจัมสูทยังเลยค่ะ วันเนี้ยวันเนี้ยไม่ไม่มีของมาของจะมาวันพรุ่งนี้แต่ยังไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อุ้ยงานดีเนาะ ค่อนข้างสะอาดเลยลูกค้าขา อืมเปอร์เซ็นต์เปอร์เสียน้อย เนี่ยผ้ายังดีอยู่เลยสียังสดอยู่เลยนะคะ มือสองเนาะมือสอง แต่ ใช้ได้ใช้ได้ แรงเลยแรงเลย อุ้ยสวยเนาะ หาก็ยากยากเนี่ย ได้มาก็น้อยน้อย หมดกองเอาให้หมดกองวันนี้เป็น ใครอยากได้นะคะพี่ทัก inbox ทิ้งไว้นะ สำหรับงานเสื้อเชิ้ต oversize แชป ตัวนี้แชปค่ะ เอาไปรีดนะงานเนี้ยคือแบบต้องรีดเลยพี่รีดแล้วถึงจะสวยนะคะเพราะเสื้อเชิ้ตเนาะ
ยืดยาวเป็นบ้า ไม่ได้สั่งแล้วเนี่ย
น่ะเห็นปะ ยืดยาวหรือได้ยืดหรือยืดสั้น บอกแล้วไม่ต้องพูดชัดเจน
ဒီကား နဲ့ပေးမှာလို့ရှိတယ်
<laughs>
ဒီကားနဲ့ပေးမှာ
อุ้ยสีสดแสบตามากเลย oversize นะพี่ก็น่าจะเป็นแบบ L เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ อะไรพวกนี้เนาะ ไซส์ใหญ่นะคะ แต่ถ้าเป็นไซส์เล็กจะมีเป็น เอ้ยไม่ใช่ไซส์เล็กจะคะไซส์จะมีเป็นป้ายกระทิงนะ
แบรนด์จิงโจ้แบล็คพอยต์โลด แบล็คพอยต์ป้ายเหลืองแป๊บนึงพี่ทวนก่อน ยืดยาวจรวด
มีลูกเดียวเหรอพี่เม่
อ๋อสกอต
မီလူနု
สกอตกับเสื้อยืดเบอร์หนึ่งพิมพ์ว่า
เนี่ยพี่งานค่อนข้างสะอาดนะ
เออเออ เฮีย ไม่เรียกพิมพ์ว่ายาวไม่ต้องพูดบอกเสื้อยืดยาวจรวด
เฮ้ยเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆดิเนี่ยพี่ให้ดูใกล้ๆเลย
สกอตชาย เสื้อขาวอวบพิมพ์บ้าไม่ใช่ยืดยาว
ผ้าดีผ้าสะอาดนะคะ
เสื้อยืดขาวอวบพิมพ์บ้า พอยังเสื้อยืดขาวอวบพิมพ์
เผื่อใครอยากได้งานนี้นะดูดูไว้เป็นแนวทางนะคะแต่วันนี้หมดแล้ว ได้มาโอ้ยยังหนีลูกรีวิวเออเนี่ยพี่โชคชัยเอาไหมเนี่ยรีวิว ถ้าใครรับรีวิวพิมพ์รับรีวิวมานะคะ ลูกใหม่สองลูกพี่วัดเอาแล้ว หมดพอดี ใครรับรีวิวพิมพ์รับรีวิวมา
เกินไปเลย
ได้ทุกตัวที่เห็นเนี่ยค่อนข้างสะอาดเลยเชิ้ตโอเวอร์ไซส์ถามหากันทุกวันถามกันมาเยอะมากนะคะ เพิ่งจะได้ของมาเออ สามพันห้าค่ะลูกค้าราคาสามพันห้าร้อยบาทจ้า เอ้ย งานดีค่ะงานดี ถ้างานสะอาดคือจบเลย ใครจะเอาพิมพ์มา มีมาแค่สามลูกเองอะพี่ เป็นงานอีกงานหนึ่งนะคะที่หายาก เป็นอีกงานหนึ่งเลยที่หายากแล้วเนี่ยพี่ได้มาแค่เนี้ย แล้วงานค่อนข้างสะอาดอย่างที่แจ้งเลยนะคะ งานค่อนข้างสะอาดเชิ้ต สั้นยาวรวมกันเนาะเดี๋ยวเนี่ยดูสีนะถ้างานสะอาดคือดูสีได้เลย ใครรับรีวิวพิมพ์รับรีวิวมานะกระสอบเนี้ย
ข้อก็ไม่มี
สี่สิบห้ากิโลนะเดี๋ยวจะลองนับจำนวนตัวให้นะคะเป็นผ้าคอตตอนนะ เป็นส่วนมากเป็นผ้าคอตตอนเนาะ คอตตอนเออ
ยังไงเนี่ยลูกมึงเนี่ย
เป็นคอตตอนนะคะ ถ้ามันไม่หนานะลูกค้าจำนวนตัวน่าจะได้เยอะอยู่นะเดี๋ยวจะนับให้นะคะเป็นงานลงใหม่นะคะ อือหือ สะอาดพี่ จำนวนตัวก็น่าจะเยอะพี่เนี่ยยังเหลืออีกเยอะเลย ผ้าดีค่ะงานค่อนข้างสะอาดเลย แบรนด์ห้างหลายตัวนะเนี่ยแอโร่นะคะเห็นหลายตัวเลย แก๊ปก็มี บางตัวก็เป็นแบรนด์นะคะ เนี่ย โปโล ใครมีความสามารถก็แยกขายได้นะ อุ้ยเนี่ย โปโลนะพี่ หลายตัวอยู่นะ ฮะ สองลูกใช่ปะ รับรีวิวด้วยอ้าวโอเค จบพี่วัดสามลูกรวบยอดไปเลย <laughs> มีแค่นี้แหละหนูมีมาแค่นี้แหละพี่สามลูก หมดเกลี้ยง กราบขอบพระคุณพี่วัดค่ะ เดี๋ยวหนู รวมยอดให้พี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะหนูไลฟ์ไลฟ์เสร็จก่อน <laughs> มีมาแค่สามลูก <laughs> งานสวยพี่วัดงานสะอาด ใครอยาก ได้นะคะรอรอบหน้านะนะพี่มีได้มาแค่นี้แหละมีแค่นี้หมดแล้ว <laughs> เนี่ยหนูถึงบอกว่าบางงานอะถ้าสมมุติว่าหนูมีมาน้อยอะพี่หนูไม่อยากจะแบบว่ารีวิวเพราะอย่างเงี้ยคืออย่างที่หนูบอกอะบางคนเอาหมดเห็นปะสามลูกคือหมดแล้ว แล้วลูกค้าที่มาดูย้อนหลังใช่ปะ แคปมาอย่างเงี้ยหนูไม่มีของขายให้เขาเลยอะ <laughs> แต่ว่าหนูจะต้องรีวิวเก็บคลิปไว้นะคะเพื่อเผื่อรอบหน้าของมาลูกค้าขอดูคลิปอย่างเงี้ยหนูอาจจะไม่ต้องเปิดใหม่ไม่ต้องเปิดรีวิวเพราะว่าอาจจะมาแค่ลูกหรือสองลูกนะคะ งานอะไรพี่โจ๊กเสื้อเชิ้ต oversize ผู้ชายหมดแล้วนี่ <laughs> มาแค่สามลูกพี่วัดเอาไปหมดละ เดี๋ยวหนูเรียกรถให้ แป๊บหนึ่ง แต่งานดีงานดีงานค่อนข้างสะอาดเลยพี่ผ้ายังดีอยู่เลย
เรียกอะไรชื่อ
เออ
ยังไม่ได้ห่อใช่ไหม
ไม่ห่อไม่ห่อ ไม่ต้องห่อนะ เนี่ยสียังสดอยู่เลยอะ แชปตัวนี้แชปลายสก๊อต หมดพี่โจ๊ก <laughs> มีมีมาสามลูกพี่เขาเอาหมดแล้วเนี่ยอันนี้ก็โปโล
มาลนส่งหมดแล้วเนาะ
หมดแล้วครับพี่เขาไปส่ง
ต้องมีของใครวะ
พี่วานิสามีดอกไม้แล้วก็มีป้ายเขียว ไปขายก่อนไหมพี่เพราะไม่รู้จะมาวันไหนเลยนะ
เว็บไซต์ป่ะครับพี่
เว็บปอยเว็บปอยมีสามพันสองกับสามพันห้าน่ะตอนเนี้ย พาพี่เขาไปดูไปอ้วนไป อุ้ยงานสวยงานสวยจ้ะ Timberland ป่ะนี่น่ะ Timberland
โลกที่ขายสามพันห้าเนี่ย
เออ Timberland ราคาขึ้น เว็บปอยคือขึ้น
รูด รูดใส่ปากกา
โลกขายสามพันห้านะตอนเนี้ย
เหลือง
ฮะ
ไม่เหลืองอะไร
เหลืองสามพันสองคือมีแค่นั้นอุ้ยกระดุมมุก Wrangler เดี๋ยวอะไรเอาตัวเอา Wrangler กระดุมมุกมาโชว์ดิ สวยมากตัวเนี้ย Wrangler กระดุมมุกอุ้ยใหม่จริงๆพี่ ไม่ คุ้ม ขึ้น กางเกงเวทพอยต์ขึ้นลูกหนึ่งสามร้อยสี่ร้อยขึ้นมาแล้วขึ้นขึ้นขึ้น
เกี่ยวยาว
ข้างในตรงนู้นเลยจ้าตรงนู้นเลยจ้าข้างในสุดนู่นเลยจ้า
ข้างในใช่ไหมพี่อยู่ข้างใน
ของเมื่อวานเราจากรถไปได้เลยเฮ้ยจริงปะนี่นี่เอาตัวนี้มาก่อนพี่ เอ็ม เค ตัวนี้ เอ็ม เค ว้าวงานดี ไป พี่โจ๊กขับรถกลับมานี่ดิบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยเอาลงให้ <laughs> เดี๋ยวช่วยงัดลงให้ <laughs> ช่วยงัดให้ <laughs> อ้าวดิกกี้มีดิกกี้ด้วยจ้า โอ้ยงานสวย เสียดายมีมาแค่นี้เองสามลูก ฮะ
ไม่เกี่ยวเหรอ ข้างในตรงไหน
มีแค่นั้นน่ะเบนซ์ข้างในน่ะ
เนี่ยโอสูงๆอ่ะ
อะไรวะ
เออ
อะไรของมันวะ ราคา สามพันห้าร้อย ค่ะลูกค้าเชิ้ต oversize สามพันห้าร้อย นะ มันไม่มันคิดว่าเขียวอันเขียวเล็กก็ดิ แชปอีกแล้วตอนนี้
เห็นเลยมาหา
เฮ้ยตัวนี้โปโลตัวนี้สวยพี่พี่เอมานี่
พี่แม่
โปโลตัวเนี้ยเป็นไอตัวเนี้ย
พี่ไม่ก็พอ ซี่
สวยผ้าใหม่ด้วย ส่งแท็กซี่
โอ้โห
เอารถเข้าศูนย์แล้วโอ้โหเป็นไง สดสุดจัดเลย
ใหม่ไม่ใหม่ไม่รู้
เออกระดาษรองคอยังอยู่ พี่โจ๊กถึงขั้นต้องเอารถเข้าศูนย์เลยเว้ยเฮ้ย อ่าป้ายเหลืองอ่ะให้สามพันสองน่าจะเหลือประมาณสองลูกปะหรือสามลูก ป้ายโล่งรอบนี้สามพันห้าพี่ขึ้น ขึ้นหมดเลย ขึ้นมาราคาเดิมแล้ว แล้ว สองพันเก้าร้อย ยังมีของไหม สองพันเก้าร้อย เป็นเชิ้ตทำงานใช่ไหมพี่เสื้อเชิ้ตทำงาน เสื้อเชิ้ตทำงาน สองพันเก้าร้อย มี อุ้ยงานค่อนข้างสะอาดนะ American Eagle อืมอืม จำนวนตัวก็ค่อนข้างเยอะพี่เพราะว่ามันเป็นผ้าบางนะรุ่นเนี้ยมันเป็นผ้าบาง เดี๋ยวนับก่อนเดี๋ยวนับให้อีกทีนึงสี่สิบห้าโล อ๋อใช่พี่พี่มีพี่มีพี่พี่ต่อปะ มีสั่งได้เลยคุณพี่เสื้อเชิ้ตทำงาน เชิ้ตทำงานป้ายบอล เหลืออยู่สิบกว่าลูกได้นะหนูไม่ค่อยได้รีวิวเลย งานสะอาดเลยอ่ะ เนี่ย เลอะไม่เยอะนะเห็นเลอะอยู่แค่ไม่เยอะเท่าไหร่นะเนี่ย งานโดยรวมสะอาดเนาะ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียก็เฉลี่ยให้เหมือนเดิมนะคะลูกค้า ซี เค ตัวนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบนิดหนึ่ง สภาพมือสองนะคะตัวไหนเลอะพี่ๆเอาไปซักเอา ซี เค ตัวไหนเลอะ เปื้อนเอาไปแช่เอาไปซักก่อนนะคะ แล้วเอากลับมาขายได้นะพี่อย่าไปทิ้งนะเสียดาย เชื่อไหมอันนี้พูดความจริงลูกค้ามาซื้อของหน้าโกดังแล้วแกะเลยเขาบอกว่าเขาอะเอาไปขายเลยเอาไปลงตลาดเลยเขาไม่มีเวลาเอาไปซักตัวไหนเลอะเขาคัดออกเลยวันนั้นเขาทิ้ง ประมาณ เจ็ดแปด ตัวแหละ เขาบอกว่าเขาไม่เอาแล้วเนี่ยน้องๆที่โกดังอะพี่ เอาไปซักใส่กันอะ
จะเห็นได้ไหน
เอาไปซักใส่กันนะพี่ โอ้ยทอมมี่
ลืมไปเลยนะนี่
อ๋อทอมมี่อุ้ยตัวนี้วินเทจ ป้ายวางป้ายวาง นี่นะคะเป็นงานรุ่นนี้นะมันจะเขียนว่า Men Shirt Oversize นะคะป้ายจรวดเนาะ ใครละ ราคาขึ้น ราคา สามพันห้าร้อย บาทใครสนใจแคปหน้าจอไว้แต่วันนี้หมดเกลี้ยงนะคะเดี๋ยวรอของมาเนาะเผื่อใครอยากสั่งนะคะพี่ๆเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปจะรีวิว สวัสดีค่ะพี่คำแพงพี่คำแพงสวัสดีค่ะ คลิปต่อไปจะรีวิวเสื้อยืด เด็กนะคะพี่ฝากติดตามด้วยค่ะ